สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ เดี๋ยวตามย่าพาไปนะคะ มาตกปลาเหมือนเคยนะคะ เหมือนเมื่อวานนะคะ ย่าพาอยู่เฮือนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
มันเป็นห้องเลยหลาย
เออ ไปได้อยู่ดอก
มันเป็นปืนอยู่ตามนี้ล่ะ มันเป็นห้องเลย
น่ะ เกิบเจ้าหั่นแหละ พี่เจ้าบ่เวทมาพี่เอ้ย พี่ทั้งพี่ก็มาได้ ต้องใส่บูท อึบ โอ้ ล้มแล้ว บาดนี่ บ่ เกือบธรรมดานี่ล่ะ เดินไปหาห้วยนะคะ ถอดเกิบย่างแล้วเด้อพี่น้อง เดินเท้าเปล่า ไปล้างน้ำให้น้าพอละ มอไซค์เข้ามาไม่ถึงนะคะ เดินสลายไขมัน โอ้ ย่างไกลแท้บาดนี้ ก้มก้มน้ำ เมื่อกี้บอกให้ไปล้าง ก็บ่ไปล้างเกิบ ฮะ ต้นมะกอ บอก
นั่นอยู่เด้
ล้างเลย ขอล้างแล้ว โอ้ย น้ำมันเป็นน้ำต้ม เหมือนน้ำต้ม แม่นอยู่บ่เบ๊ะ เออ หอมอยู่เด้ เบี้ยผักขะแยงนะ
อันดิ นี่จะเหยียบผักกระแยงแหละ
จะมาเก็บเอา เบะเพิ่นเอิ้นหาน้องสาวเพิ่นนะคะ หาสาวมาก่อนแล้ว โอ้เดินไกลมากกว่าจะถึง ถึงสักที เจ้าสิลงมองนั่นบ่ เออ
น้ำไหลมันจะลุ่มไปได้ย่ำทอง
อย่าพานั่งนั่น เดี๋ยวแอดนั่งตรงนี้นะคะ เป็นไดน้อยยายสถานการณ์ เรียกโตแล้วจ้า
เนี่ย ไม่ให้หนูทอดเลย
ง่ายหมองซิดเลย อยู่หน้าผายได้กี่ตัวแล้วย่าพา
หาคนมาผัดได้ใช่ปะ
หน้าผายได้จักตัวแล้ว โชว์ผลงานหน่อยสิ
อืมก็จะง่ายจ้ะ ไปซัก เออ
สามตัวนะคะย่าพาปากกาอย่างเดียวเลยพี่น้อง
จ้า
สามตัว ถุงน้ำแข็ง
แล้วถ้าจ้อยก็จมจะหันบ่หันต่อ
น้ำตื้นอันนี้ จุดแรกเราลงตรงหน้าผายที่ตกเมื่อวานนะคะ เนี่ยดูแอดได้จุดเดียว
งาน
โซ่กันเลยพี่น้อง โซ่ความหมานกันเลย พาแซง ง่ายมองไม่เราบ่ตัวเลยบัด อันนี้จุดแรกนะคะ มองว่าไงมึงค่ะ ปลา6-7ตัวนะคะ อย่างเดียวหมดเลยนะคะนี่ปลากาพี่น้องของแอดก็ได้ ได้ปีกหนึ่งแล้ว ใส่ของมือนี่ ง่ายมามองไม่ละเงียบกิ๊บ นั่งโฮมก่อนยายเอ้ย จังไปเรื่อยๆใจห้อนแห้งบ่ได้
จังหวะเลย
ฟังผุดแล้วเป็นตะนังมันมีก่อไผ่ปลามันสิไปซ่นไง ฟังผุดมีก่อไผ่ ฟังเฮาน้ำจะตื่น เดี๋ยวเฮาก็สิเดินไปเรื่อยๆเลิกจนบ่
ได้คุณเลิก พวก
ปลากินเบ็ดลัดแรงพี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวนี้ปักใหญ่หนึ่ง ฝีมือบอ FC ปากกาด้วยค่ะปากกา โอ้มุมนี่สุดยอดเลยค่ะ FC นั่งแป๊บเดียวได้สามตัว
ฮะ
ว่ามุมนี่ว่าคักคักมองนี่ซิดเบ็ดนี่ ผลยาผ้ายืนอยู่ผลเดี๋ยวจักตัวละยาย
ต้นนึง
เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งบ่ เอาอีกก่อนเนาะจังหน่อยจังเมื่อเนาะ คือยืนอยู่ไกลแท้อ๋อมันเป็นที่เหอะ สีคำแล้ว โอ้เถียงเขาเจ้าคือคักแต่ทางฟังนะ
ปลาสอดที่มัน จะล่า
จะกลับแล้วก็ยังได้อยู่ ยังพาบ่อยากเมื่อระบัดนี้
มันแล้วให้มัน
ยาพาบ่อยากเมื่อ
แห้งมา
ฮะ ล่างเบ็ดบ่
มันตามไม่ยังว่ามันไม่แหกมันก็
เอานี่เอานี่ปลดให้แน่นี่ปลายังอันนี้
โอ้ไปมองอัน
ปลาอีหมอง
โอ้ถ้ารุดเลยบ่
ดีดีเด้ รูดหรือบ่
ปากหน่อยๆ
ไว้ว่าอยู่ลักษณะการตรวจบ่แม่นปากกา
ตอนแหบนี่มีอยู่ฮะ นี่ ไปมอง
หน้ามอง ที่นั่งอยู่บนนี่
เขาไปยังว่านั่งเบิ่งให้มันแหบจะเดือนกัน ตามมัน กูอีหลอกมันฉีดยา
ก่อนจะกลับนะคะ เจอดงผักสะแงงนานะคะที่เราเดินผ่านเมื่อกี้เนาะ เก็บเอาก่อนเจ้าคือหัวยังบริสีดยาอันนี้
มันเลยฉีดแล้วคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ
บ่
คนไม่ฉีดคนไม่ดำหน้าคน
ปลอดสารเคมีแน่นอนนะคะ
คือฉีดทำไมกล้วย
หาอึดหายาก
งัวตายเลย
แถวบ้าน อยู่หน้าเฮากับบ่มีได้นี่ผักสะแงงนา เก็บเอาแล้วเด้อค่ะ เมื่อปลูกบ่เบะ
เอามาปลูกมาจุ่มไว้ ก็ปลูกไว้
ผักสะแงงนา ประกองเฮา แม่นเบิดเลยนี่
อะไรก็ว่าซื้อมาให้เดือนนี้ใช่ไหม
ผักสะแงงนา
ไม่ซื้อ แล้วก็อยากจะกินอีก อันนั้นอาม่าเขาสิปลูกไว้แล้วดิ
ปลูกแล้วบ่
ปลูกไว้แล้วดิ
อู้
มันมากก็ดี
โอ้มึงพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ๆตัวที่ได้เกือบสุดท้ายนี่ แอดได้อยู่10 กว่าตัวนะคะ เบี้ยได้อยู่เท่าใด6-7 ตัวนี่แหละ ของแม่อยู่ในถุงสีม่วง
แม่นก็มันหอมเนาะ
ฮะ
แม่นดอกมันหอมป่ะ
ชักแล้ว
แม่น
พอแล้วที่พิสูจน์อีกเทื่อนึงแม่นอยู่บ่
เออพ่อแล้ว แม่น
โอ้เจ้าก็สิว่าบ่แม่นบ่ลกออกขนาดนี้แล้วก็ได้
เบิ่งเดี๋ยวใส่กระป๋อง ไปจุ่มไว้กระป๋อง
ไปเดี๋ยวเขาสิถือดอกเบ็ดย่างเลย
บ่จะเกิดเลย
เออคอยใส่อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ